นิทานเรื่อง ลูกเขยขี้เมา กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้ว มีชายหนุ่มคนหนึ่งชื่อว่านายขวด เขาเป็นชายหนุ่มที่นิสัยดี รักครอบครัว แต่ข้อเสียของนายขวดก็มีเช่นกัน ซึ่งนั่นก็คือ นายขวดมีนิสัยรักการดื่มเหล้ามาก วันหนึ่งในขณะที่ขวดได้นั่งดื่มเหล้า อยู่ใกล้ๆกับร้านขายของชำกับกลุ่มเพื่อนผู้ชาย 3-4 คน นายขวดก็ได้พบกับหญิงสาวคนหนึ่ง หญิงสาวเธอมีชื่อว่าแก้ว แก้วเป็นหญิงสาวที่สวย น่ารัก และจิตใจดี นายขวดที่กำลังมองไปที่แก้ว หญิงสาวที่ใส่หมวกปีกบานเพื่อกันแดดเอาไว้บนศีรษะ หญิงสาวได้หาบ ซึ่งเป็นหาบผลไม้ ที่เธอนั้นนำผลไม้ตามฤดูกาล มาขายเป็นประจำในทุกๆวัน ซึ่งในหาบนั้นก็จะมีผลไม้นานาชนิด เมื่อมาถึงหน้าร้านขายของชำ หญิงสาวจึงได้ค่อยๆวางหาบบนบ่านั้นลง ขวดชายหนุ่มที่แอบมองเธออยู่ ชายหนุ่มเกิดตกหลุมรักหญิงสาวในทันทีตั้งแต่แรกพบ และไม่เพียงแค่นั้น ชายหนุ่มยังสนใจว่า หญิงสาวผู้นี้นั้นจะทำอะไรต่อไป หลังจากที่ขายผลไม้ในหาบนั้น หญิงสาวก็ได้เดินกลับบ้าน ขวดจึงได้เดินตาม แต่แก้วหญิงสาวก็ไม่รู้ตัวว่ามีชายหนุ่มเดินตามหลังเธอมาด้วย หญิงสาวเก็บผลไม้ที่เหลือใส่ไว้ในหาบแล้วก็รีบเดินกลับบ้าน เธอได้นำเงินที่ได้แวะซื้อข้าวสาร แล้วจึงรีบกลับมาที่บ้าน ชายหนุ่มมีความสนใจในตัวของหญิงสาวอยู่มาก ขวดหลังจากที่แยกกับกลุ่มเพื่อนๆ เขารีบเดินตามแก้ว หญิงสาว แก้วนั้นเดินตามทางเกวียนมาเรื่อยๆ ซึ่งบ้านของเธออยู่ห่างจากตลาดไม่มากนัก จนกระทั่ง หญิงสาวมาหยุดอยู่ที่บ้านไม้หลังเล็กๆ หลังหนึ่ง ซึ่งเป็นบ้านไม้ขนาดเล็กๆ หลังคาบ้านมุงด้วยหญ้าคา และใช้ไม้ไผ่ทำเป็นฝาผนัง พอที่จะกันแดดกันฝนได้ แก้วกลับมาแล้วเจ้าค่ะ ทันใดนั้นเอง สองสามีภรรยาก็ได้เดินออกมาจากบ้าน หญิงสาวจึงได้รีบเข้าครัว และลงมือหุงข้าว แล้วก็ทำอาหารต่อ นายขวดได้รู้ว่าหญิงสาวนั้น อาศัยอยู่ที่ไหน เพราะว่าเขาสนใจแก้วมาก ขวดก็ได้เดินกลับบ้านไป โดยที่แก้วนั้นก็ไม่รู้ว่าขวดนั้นได้เดินตามเธอมาจนถึงบ้าน และหลังจากวันนั้นเป็นต้นมา ชายหนุ่มก็ได้หาทางทำความรู้จักกับแก้ว และในที่สุด ขวดที่หาวิธีรู้จักกับเธอ จนกระทั่งทั้งสองคนก็ได้รู้จักกันในที่สุด ชายหนุ่มทำดีและเอาอกเอาใจแก้วสารพัด ทั้งช่วยหาผลไม้มาขาย ทั้งนำข้าวสารอาหารแห้ง มาฝากเธออยู่บ่อยครั้ง ถึงแม้ว่าแก้วนั้นจะปฏิเสธไม่รับ แต่ขวดก็เต็มใจที่จะให้ จนในที่สุด แก้วกับขวดทั้งสองคนก็ได้คบหาดูใจกันอยู่ระยะหนึ่ง แล้วไม่นานทั้งสองคนก็ได้ตกลงปลงใจ แล้วก็แต่งงานกันในที่สุด ด้วยความรักหลังจากที่แต่งงานกันแล้ว แก้วก็ย้ายมาอยู่กับขวด ที่บ้านของขวด ซึ่งพ่อกับแม่ของขวดนั้นก็เป็นคนดีมาก รักและเอ็นดูแก้ว แต่พวกเขาก็อดเป็นห่วง นิสัยเรื่องการดื่มเหล้าของขวดลูกชายนั้นไม่ได้เลย ขวดมักจะไปดื่มเหล้ากับเพื่อนๆอยู่เป็นประจำ และมักจะเมากลับมาทุกคืน บางครั้งก็เมากลับมา แล้วก็ตีโพยตีพาย พูดจาโผงผาง ทะเลาะกับแก้วภรรยาอยู่บ่อยครั้ง ในคืนของวันหนึ่ง ในขณะที่แก้วนั่งรอสามีกลับบ้าน พี่ขวด พี่เมามาอีกแล้วนะจ๊ะ ภรรยาที่รอสามีกลับมา แต่กลับพบว่าสามีนั้นเมาจนขาดสติ แล้วเหล้าเปลี่ยนนิสัยทำให้ขวดนั้นกลายเป็นคนละคน เรื่องของข้า เจ้าอย่ามายุ่งได้ไหม ขวดปัดมือของแก้วภรรยานั้นให้ออกห่าง แล้วก็เดินโซซัดโซเซเข้ามาในบ้าน และด้วยความเมาจนไม่รู้สึกตัว ชายหนุ่มล้มลงกับพื้น โดยที่มีแก้วนั้น คอยหาน้ำหาผ้าชุบน้ำมาเช็ดเนื้อเช็ดตัวให้กับผู้เป็นสามี โดยที่ไม่มีความรังเกียจเลย พร้อมทั้งเธอยังเปลี่ยนเสื้อผ้าให้กับขวดอีกด้วย สามีที่เพิ่งแต่งงานกันได้ไม่ถึงเดือน แต่ก็ต้องเมากลับบ้านมาทุกค่ำคืน นี่น่ะเหรอที่เขาเรียกว่าน้ำเปลี่ยนนิสัย แก้วคิดไปก็เริ่มรู้สึกท้อ แต่ก็ทำยังไงได้ เพราะเลือกที่จะแต่งงานกับขวดแล้ว เพราะในเวลาที่ขวดไม่ดื่มเหล้าเขาจะเป็นคนที่นิสัยดีมาก รักครอบครัวแล้วก็ดูแลเธอเป็นอย่างดี ซึ่งเรื่องนี้ก็ทำให้พ่อแม่ของขวดนั้น รู้สึกกังวลอยู่ไม่น้อย พ่อแม่ของนายขวดพยายามพูดตักเตือนลูกชายอยู่หลายครั้งต่อหลายครั้ง แต่นายขวดก็ไม่ยอมเลิกดื่มเหล้าได้สักที แล้วทำให้พ่อแม่ของแก้วเอง รวมไปถึงแก้วผู้เป็นภรรยาก็เริ่มเสียใจ และท้อใจ ในคืนวันหนึ่งนายขวดก็ได้เมากลับบ้านมาอีกเช่นเคย เขาพูดจาโวยวายทะเลาะกับพ่อและแม่ แล้วยังทะเลาะกับแก้วภรรยาอย่างรุนแรง แก้วผู้เป็นภรรยาทนไม่ไหว จึงได้เข้ามาห้ามปรามเพื่อไม่ให้ขวดนั้นทะเลาะกับพ่อแม่ พี่ พี่อย่าพูดแบบนี้ พี่เมามากแล้วนะจ๊ะ พ่อกับแม่ท่านพูดถูกแล้ว พี่อย่าว่าท่านเลยนะจ๊ะ เอ็งหลบไป มันไม่เกี่ยวกับเอ็ง ขวดยังคงโวยวายด้วยฤทธิ์ของน้ำเมา ไม่นะพี่ แก้วพยายามห้ามไม่ให้นายขวดนั้นทะเลาะกับพ่อแม่ ทำให้ชายหนุ่มเกิดขาดสติจากน้ำเมา ขวดโมโห และได้ผลักแก้วจนเธอนั้นล้มลงกับพื้น หญิงสาวร้องไห้แล้ววิ่งหนีออกไปจากบ้าน แก้ววิ่งร้องไห้กลับมาที่บ้าน และเมื่อมาถึงบ้าน แก้วเป็นอะไรไปลูก นี่มันเกิดอะไรขึ้น พ่อกับแม่ของเธอรีบถามขึ้นด้วยความเป็นห่วงลูกสาว แก้ววิ่งเข้าไปกอดพ่อกับแม่ เธอจึงได้เล่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นทั้งหมด ทำให้พ่อกับแม่ของแก้วสงสารลูกมาก โถ ลูกเอ้ย ถึงแม้ว่าบ้านเรานั้นจะยากจน แต่พ่อกับแม่ก็ไม่อยากให้ลูกต้องมาเจอชะตากรรมแบบนี้นะลูก มีผัวทั้งที แทนที่จะมีคนดูแล แต่ลูกของพ่อกับแม่กลับต้องมาเจอสภาพอย่างนี้ โถ ลูกรักของแม่ ถ้าลูกทนไม่ไหว ก็สุดแล้วแต่ลูกเถิดนะ ทั้งสองท่านจึงได้พาแก้วนั้น ไปหาหมอดู หมอดูจึงได้ทำนายว่า ถ้าหากว่านายขวดยังไม่เลิกดื่มเหล้า เขาจะต้องประสบกับเคราะห์ร้าย แก้วเมื่อได้ยินคำทำนายของหมอดู ก็อดที่จะตกใจไม่ได้ ถึงแม้ว่าเธอนั้นเชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่ใจหนึ่งก็เกลียดสามีที่ติดเหล้าเลิกเหล้าไม่ได้ แต่อีกใจก็อดเป็นห่วงสามีไม่ได้ เพราะว่าขึ้นชื่อว่าเป็นสามี ได้เลือกและแต่งงานกันแล้ว แก้วจึงตัดสินใจเลือกที่จะให้อภัยขวด แล้วกลับมาหาขวดที่บ้านอีกครั้ง แก้วได้เล่าเรื่องที่ไปพบกับหมอดูให้กับขวดผู้เป็นสามีได้ฟัง แล้วบอกกับนายขวดว่า พี่ขวดจ๊ะ ถ้าพี่รักฉัน พี่รักพ่อแม่ ฉันขออะไรสักอย่างได้ไหมจ๊ะพี่ ขออะไรล่ะแก้ว นายขวดตั้งใจฟัง เพราะรู้สึกสำนึกผิดอยู่ไม่น้อย ฉันขอได้ไหมจ๊ะพี่ ฉันขอให้พี่มีสติ เลิกเหล้าสักทีเถิด ได้ไหมพี่ ขวดพอได้ฟังดังนั้น ก็รู้สึกซึ้งใจ แก้ว พี่ขอโทษ พี่สัญญาพี่จะตั้งใจเลิกมันให้ได้ ทั้งสองยิ้มให้กันอย่างมีความหวัง ขวดเริ่มเข้ารับการบำบัดและรักษาอาการติดเหล้า เขาตั้งใจจะเลิกเหล้าให้ได้เพื่อคนที่รัก ไม่ว่าจะเป็นแก้วภรรยาสุดที่รัก รวมไปถึงพ่อกับแม่ของเขาเอง ที่รักเขาและคอยตักเตือนเขามาโดยตลอด ได้สิแก้ว พี่จะทำเพื่อแก้ว สุดที่รักของพี่ ขวดตั้งใจทำเพื่อแก้วภรรยาที่เขารักมาก พ่อแม่ของขวดก็ดีใจมากเช่นกัน พวกเขาคอยสนับสนุนและให้กำลังใจขวดลูกชายมาโดยตลอด จนหลายเดือนผ่านไป ในขวดที่ใช้เวลาหลายเดือนอยู่ในการบำบัดและรักษา แล้วในที่สุด ขวดก็สามารถเลิกดื่มเหล้าได้สำเร็จ ชายหนุ่มรู้สึกสำนึกผิดต่อพ่อและแม่ของตนเอง ที่เมามาแล้วอาละวาด แล้วชายหนุ่มก็รู้สึกขอบคุณแก้วที่ไม่รังเกียจแล้วยังอดทนอยู่กับเขา พ่อและแม่ของก้าวเองก็รู้สึกดีใจ ขวดสัญญากับพ่อและแม่ของแก้ว เขาสัญญาว่าจะไม่ดื่มเหล้าอีกต่อไป ทำให้แก้วและทุกคนดีใจมาก พวกเขาให้อภัยในขวดและต้อนรับเขากลับมาที่บ้าน ขวดและแก้วใช้ชีวิตอย่างมีความสุขและอบอุ่นอีกครั้ง พวกเขารักและเข้าใจกันมากขึ้น ทั้งสองสามีภรรยาช่วยกันทำมาหากิน เก็บออมเงินที่หามาได้ ขวดเองก็ไม่กลับบ้านดึกอีกเลย เขาเป็นสามีที่ดีและน่ารัก ทำให้แก้วมีความสุขมาก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การดื่มเหล้าเป็นสิ่งไม่ดี มันสามารถทำลายชีวิตครอบครัวและชีวิตคู่ได้ทุกเมื่อ